สวัสดีค่ะพบกับช่อง permchannel นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเปรมนะคะก็มาอยู่กับคลิปแกล้งกันอีกแล้วนะคะ อันนี้คือเปรมไม่ได้แกล้งคนรอบข้างหรือว่าแกล้งใครต่างๆนานานะคะ เปรมจะแกล้งแฟนทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแบบนี้ก็มีแฟนเหรอ แบบนี้ก็มีตัวตนมีแฟนเหมือนกันเขาเหรอนะคะ มันเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนตอนนั้นค่ะทุกคนเปรมนะคะก็ ไปลองวิกนะคะ ลองวิกอยู่ ไม่ต้องบอกสถานที่หรอก ไปลองวิกนะคะ แล้วเปรมแล้วก็ลองใส่ดู เปรมก็เลยไปลองมองในกระจกเนี่ยกระจกดูเฮ้ยสวยก็เลยเอากล้องมาถ่ายเก็บไว้นะคะ ประมาณ 30-40 รูป ก็เป็นได้นะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วเปรมก็เล่น Facebook ใช่ไหมแล้วเปรมก็ไปตั้งรูปโปรไฟล์เป็นหน้าเปรมนะคะ ไม่ใช่วีอันนี้นะอีกอันนึง นะคะ ตั้งรูปโปรไฟล์ คนมารุมจีบกันเยอะมาก เปรมก็เลย รับไว้นะคะ รับไว้ ทำคลิป บอกเลิกแฟนนะคะ บอกเลิกแฟนนะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก คลิปแกล้งบอกเลิกแฟนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เปรมนะคะ ตั้งใจจะทำนานแล้วแหละ เปรมนะคะคบกับเขาได้ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆนี่แหละ เดือนกว่าๆนี่แหละ คนที่เป็นคบด้วยนะคะเขาเป็นผู้ชายนะคะ ทุกคนนั้นเปรมนะคะจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ในการแชทบอกเลิกนะคะ เพราะเป็นยังนะคะก็ยังไม่ได้เจอหน้ากับเขานะคะเดี๋ยวเปรมขอ เข้าโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนในเปรมนะคะจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะตรงมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วเขาบอกว่า ว่างนะคะเขาว่างนะคะโอ้ยไปบังอีกแล้วนี่ เขาบอกว่าว่างนะคะ ว่างใช่ไหมว่างแล้วก็ มาเลยค่ะ ว่างเขาเราเปรมนะคะ ก็จะตอบไปว่า เขามีเรื่องจะคุยด้วย เขา มีเรื่อง จะ คุย ด้วย นี่นะคะ แล้วก็ส่งแล้วนะคะ ก็ต้องรออีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเขานะคะเป็นคนที่ ไม่ค่อยอ่านแชทเรานะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ มาแล้วเขาบอกว่านะคะว่า เขามีคนใหม่แล้วตรงๆเลยนะคะ เขามีคนใหม่แล้ว เย้ ส่งไปกันเลยค่ะ ส่งไปแล้วนะคะ รออีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเน็ตเขาช้านะคะ เขาบอก ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ก็อยู่แต่บ้าน เขาก็เลยบอกว่าเน็ตก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ งั้นเราไปรอกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนเขาบอกว่าฮะฮะฮะ คงจะงงเลยสิท่าดูฮะ จริงจริง จริงจริง งั้นเรา เขาบอกว่า เขาทำอะไรผิดอ๋อทำอะไรผิดหรอก็ตัวเองไม่ทำอะไรผิดเขาอยากจะแบบว่า เขาไม่ชอบแต่เขามีคนใหม่เขาแบบว่าสวยเลือกได้อะนะ <laughs> เขาทำอะไรผิด เขาขอโทษ เขาขอโทษนะคะ เขาขอโทษเขาขอโทษ เขาขอโทษนะคะ <laughs> เขาขอโทษนะคะ ส่งไปแล้วค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนเขาบอกว่า ไม่นะเออโหไม่นะ สงสารนะทุกคนว่าจะจบแค่นี้ดี สงสารเขาว่า ตรงๆมาเลยค่ะเราเลิกกันเถอะ มาเลยค่ะ เราเลิกกันเถอะ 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 เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะ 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 เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะฟูหมดแล้ว เราเลิก กันเถอะ ทอทง เราเลิกกันเถอะ ไปแล้วค่ะ เขาจะว่ายังไงนะคะแล้วนะคะ ไปรอดูกันเลยค่ะว่าเขาจะพูดว่าอะไรอะไรยังไงนะคะ ไปรอดูกันเลยค่ะ